สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับใจซังแชนแนลแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินหมกปลาทะเลจ้ะพี่น้อง แล้วก็ส้มผักแป้นจ้า แล้วก็แจ่วพริกดิบพี่น้อง มากินนำกันเลยจ้า เบิ่งพี่น้อง เบิ่งหมกปลา เนื้อมันจ้า ปลาตัวบักอย่างใหญ่เด้อพี่น้อง กินมันก่อนค่ะ บ่คาวดอกพี่น้อง ใจซังใส่ตะไคร้จ้า แซ่บเด้อพี่น้อง เอามือกินเลยทำไม มาแล้วจ้า ส้มผักกันแป้นจ้า ไปเก็บมา ไปเก็บเอาเด้อ เก็บอันผักแป้นป่าจ้ะพี่น้อง ส้มผักจ้ะ ม่วนจ้ะเลยจ้ะ จิ้มแจ่วบักพริกดิบเนาะ นัวจ้ะ นัวผงชูรส มื้อนี้ใจซังใส่เสื้อกันหนาวแล้วจ้ะ เพราะว่ายามมื้อคืนมามันหนาว นอนยากจ้ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ได้ขึ้นมาใส่ เอามาผ้าห่มอีกผืนหนึ่ง มาห่มผ้าห่มอีกแล้วเมื่อคืนน่ะ หนาวหนาว นัวเลยนะพี่น้อง หมกปลา โอ้ย เบิ่งเนื้อจ้ะ อยากให้พี่น้องกินนำจ้ะ เบิ่งเนื้อพี่น้อง ขาวจานผ่าน มาแล้วจ้ะ หมกแบบบ้านเฮานี่แหละจ้ะ ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม ใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูดนั่นพ่อตากแห้งส่งมาให้จ้ะ ตะไคร้ได้มาตั้งแต่ไปกินพิซซ่าพี่น้อง ครูเพิ่นพาไปกินพิซซ่าก็เลยขอเพิ่น เขาปลูกไว้ได้เฮ็ดชาตะไคร้จ้ะ ยามหน้าหนาว ขอซื้อเพิ่นจ้ะ เพิ่นก็เลยบ่ขาย เพิ่นก็เลยเอาให้ แซ่บเนาะพี่น้อง ใจซังบ่กล้ามาหมกจักเทื่อเลยจ้า ปลาน่ะพี่น้อง ย้านมันคาว แต่มื้อนี้บ่เหม็นคาวแล้วจ้า มันพอเครื่องแล้วจ้ะ ถ้าบ่มีตะไคร้ก็บ่กล้าหมกดอกพี่น้อง ต้องช้อนทั้งมือเลย <laughs> มาเลยจ้า มากินนำกันพี่น้อง นัวเลยจ้ะ ปลา เนื้อแน่นปักเลย ส้มผักแป้นจ้ะ จ้ำแจ่วพริกดิบเนาะ เบิดเท่านั้นเนาะ แซ่บ มื้อนี้บ่ได้ออกไปทะเลเด้อจ้ะ แมวกวน บัดทีนี้ เอาแนวกินให้แมวบ่ได้เด้อพี่น้อง ตำรวจจับจ้า เพิ่นบ่ให้เอาแนวกินให้แมว แม่ก็คอมเมนต์มาว่าคือบ่เอาแนวกินให้แมวแหน่ เอาให้บ่ได้จ้ะ ตำรวจจับ ยามมื้อแลงสิมีคนเอาอาหารมาให้มันพี่น้อง เอามาให้ซุมื้อ มันได้ยินเสียงรถนี่มันสิไปได้เลยจ้ะ มันรู้ว่าสิมีคนเอาอาหารมาให้มัน เมื่อวานนี้ที่มันมาหา มันคือสิกินปลาพี่น้อง กินน้ำปลา ปลาแดกจั่งซี้จ้ะ ที่สิสั่งอ่อมหอย มันก็เลยไปจ้ะ ลองจับเบิ่งหนังมัน แซ่บแบบแล้ว กินเป็นตาอ้วนไปนานแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ส้มผักเสียดายเนาะจ้ะ บ่มีบักเขือขึ้นคือบ้านเฮา ทุบบักเขือขึ้นใส่นี่แซ่บเด้อพี่น้อง คุยกับลาบปลาแดก คิดอยากเด้อพี่น้อง อยากตั้งแต่แนวกินอีสานจั่งซี้ล่ะจ้ะ คนอีสานเนาะพี่น้อง หวานจ่วยๆ จ้ะ แซ่บ ส้มผัก มีตำบักหุ่งเนาะจ้ะ คุยตำบักหุ่ง เบิดเท่านั้นพี่น้อง แซ่บ จ้ำแจ่วบักพริกดิบนี่ก็ได้แล้วจ้ะ แก้ขัด พี่น้องเบิ่งเนื้อปลาจ้ะ สิสั่งสิค่ะเบิ่ง เพราะว่าพี่น้องขาวจานผ่าน มันตัวใหญ่ มื้อนี้คนญี่ปุ่นแล่แล้วเอามาให้จ้ะมื้อน่ะ ปกติก็ถ้าแล่เองก็บ่ค่อยเอาดอกจ้ะ มันตัวใหญ่ เพราะว่าพวกหัวพวกนั่นมัน ก้างมันจั่งจะเอาถิ่มหมด เอาตั้งแต่สองข้างของปลาจ้ะพี่น้อง อันนี้เขาแล่มาให้เลยสองตัว เป็นคนไทยสองตัว แล้วก็เวียดนามอีกสองหรือสามบ่จ้ะ ส้มผักแซ่บอีหลีพี่น้อง อยากมาลุ้นจะสั่งพาไปเก็บจ้า หลายอีหลี มันเป็นผักแป้นป่าจ้ะ ก็คือผักแป้นบ้านเฮาน่ะพี่น้อง มีก้างพร้อมจ้ะ ว่ามันช่วงท้องมันจ้ะ มาเด้อจ้า ต้มผักกับแจ่วบักพริกดิบนี่เข้ากันพี่น้อง กินจั่งซี้ล่ะจ้ะ พอเซาคิดฮอดบ้าน เหลียวเห็นอาหารญี่ปุ่นก็กินบ่เป็นโลดเนาะ บ้านนอกเข้ากรุง กินหยังมันเขาก็บ่เป็น โอ้ แซ่บ แซ่บส้มผักอยู่พี่น้อง เกลี้ยงตับ บีนี่กินนี่ก่อนจ้ะ หมกปลา แซ่บเนาะ กินหัวมันเลยจ้ะ อิ่มแล้วพี่น้อง กินหลายๆ หมกปลาตอนบักใหญ่พี่น้อง เหลือน้อยหนึ่ง ห่อไว้กินมื้ออื่นเช้าแล้วจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชม ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ใจซังไปเรื่อยๆ แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.